สวัสดีทุกคนทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง ทักทายสบายดีตอนบ่ายๆเนาะพี่น้อง กะอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ฝนกะเศร้าแล้วเนาะหยุดตกแล้วแต่ว่าก็มีลมมาแล้วพี่น้อง ชีเย็นๆหนาวๆเนาะ อันถืออยู่นี่ก็ <laughs> เป็นข้านสะดุ้งพี่น้องเอ้ย สิเอาข้านสะดุ้งไปเปลี่ยนเพราะว่าตึกมื้อเช้าเนี่ยขาสะดุ้งหักเนาะ ถือปลาก็เลยขาสะดุ้งหักพี่น้องก็เลย จะเอาไปเปลี่ยนเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิมาอัปเดต อ่าน้ำท่วมให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองแหละที่น้ำท่วม ก็มาเบิ่งมาส้มกันพี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นจั่งใดเขาในหน้าเฮาก็สิออกงอกบ่ หรือว่าสิ เป็นจังไดก็มาเบิ่งมาส้มนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ลมพี่น้อง น้ำก็บกแล้วเนาะบกยังบ่ทันละคักหรอกพี่น้อง แต่ว่าเขาเฮาก็ยังบ่ทันละแห้งเนาะ เขาติเปียกน้ำนะ ถ้าว่าแดดมื้ออื่นนี่ก็คือสิไข่อยู่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ โอ้ สวยแม่เพิ่นว่าพีก่อนเลย ไข่แต่ว่าน้ำบกเลยพี่น้องเลย มื้อนี้ตาขาวเมียนนะ นี่เนาะไข่แต่น้ำบกเลยพี่น้องเลย ถ้ามื้ออื่นแดดอีกเบิดมื้อนี่คือสิแห้งคักอยู่แล้วเขาเฮาก็ได้ เนาะ บกแล้วพี่น้องเอ้ย เป็ดตายประมาณหาหกตัวพี่น้อง เป็ดหน่อยหันเศร้าเอ็ดตัวเหลือประมาณสิบหกตัวนี่แหละ ตายเพราะว่า น้ำท่วมเนาะ น้ำท่วมพอแล้วก็เก็บน้ำเก็บเป็ดประทันเลย แต่ก็มันกันหนาวฝนแน่ ฝนห้ำตลอดเนาะ เป็ดก็เลย ก็หนาวฝนแน่ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง สภาพ เนาะมันเนี่ย เป็ดเท่านะ เรือบ่ละหอดนั่นสามบ่หอดซาสามพันนาวเด้ เพราะว่า บ่มีหมองอันนั้นเนาะ บ่มีหมองเมียนเพิ่น พื้นที่ก็บ่หลายน้ำก็ท่วมไปไป อืมมาดังไฟ บ่คักแล้วน้ำนะ เหมาะ บ่คักแล้วบ่ ใครอยู่ซะนะ จะเฮ็ดเพียง เจ้าแม่เพิ่นมาปีนมัดเขาพี่น้องเอ้ย เขางอกอยู่อ่ะแม่ ออกงอกอยู่
มันแดดมันก็เศร้าเลยเนาะ
บ่ สมัยเพิ่นว่าปีน สมัยเพิ่นปีนพรเขาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าข่อยสิไปหาตึกสะดุ้งหาปลา ไปตึกสะดุ้งหาปลาเมียนพอได้กินแรง โอ้น้ำนี่นี่เลยพี่น้องน้ำนะ โอ้เกือบตก มันเนาะ ยังหลายอยู่ได้พอ เนาะ โอ้ยังหลายอยู่ ยังกองโอ้ น้ำก็ยังหลายอยู่ไหน โอ้ยเนาะ โอ้ยยังบ่ยังตึกว่าได้อยู่นี่ ยังบ่มีบอลเหยียบเลยพี่น้อง นึกว่า ยังบ่มีบอลเหยียบเลย คันแม่นนี่นี่บกกันยังไข่เน้นสิมีหมองเหยียบนะฮะเนาะ อันนี้ยังเอาปอนสะดุ้งลงบ่ได้อยู่ ยังบ่มีบอลเหยียบอยู่เนาะ สภาพสถานการณ์ ตึกนะหันได้บางสาวเนี่ยก็ตึกนะหันแหละ ฮะ ฮะตึกแล้วบางสาวนี้นะหันแล้ว บ่ได้นะ สิพากันเมื่อเลยพี่น้องปลาตึกสะดุ้งหลายๆบ่เจียมมื้อนี้นั่นล่ะ เชียให้ก็จะเบิ่งแน่ เนาะ นี่มึงได้พาเด้อ นี่พี่น้อง สีมือข่อยได้ตึกอันนี้นะ
เออ
สาวๆพาเลาะทงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้อัปเดต อัปเดตเบิ่งน้ำในนากับโบกแล้วเนาะ นี่นะ ช่วงบรรยากาศยามแรงเบิ่งเขาสีเหลืองเต็มท้องนา
ค่ะ
เต็มท้อง
เขางามเนาะ
เต็มท้องนา
เขางามดิ
เขางามพ่อเกียวบ่ได้พี่น้องเอ้ย
สภาพแบบนี้ก็มาจะตื้อสะดุ้งพี่น้องเลย
แล้วดีกับกอนดี
ท้องผ้ากะแจมไซขึ้นแน่นิดนึง แต่บ่ฮู้ว่าฝนสิหยุดตกหรือยังนะพี่น้อง
โอ้อายเขาขึ้นไปมุ่งเทียงนะพี่น้อง แปลงเทียงแปลงเทียงห่าง แปลงเทียงห่างพี่น้องเลย เถียงหัวขึ้นไปมุ่ง
แป้งไหม มุ่งลบมันไหม ลบมันหัวหัวลบมัน
เถียงตัวนี้คือสิจือได้เนาะพี่น้อง <laughs> ข่อยมากมาอัดคลิปด้วยเถียงตัวนี้แหละ เถียงห่าง
ลบมันหัว
ห่างหักเป็นประโยชน์อยู่ได้แหละ เดี๋ยวแหละ ลงมาบัดนะ ว่างเด้อระว่างเด้อ เที่ยงคนนั้นขั้นลมมาเนี่ยหักว่าปิวได้เลย ทำความสะอาดจะเพิ่นสิอั่น แล้วก็เที่ยงปูหน้าเนาะ
แป้งเพื่อนอนสัวข้าวก่อน
ลมลมพี่น้องเอ้ยสภาพอากาศมื้อนี้นะ เที่ยงอีห่างอยู่ได้อยู่ได้ พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ลม ร่มแห้ง พ้นน่ะเศร้าแล้วพ้นน่ะหยุดแล้วแต่ว่าลม พอพี่น้องปิ้งปลาคอที่ตึกสะดุ้งได้ ไว้กินกับแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ตึกสะดุ้งได้ ตึกสะดุ้งได้มื้อเช้านี่เนาะพี่น้อง ปิ้งปลาคอหรือว่าปิ้งปลาช่อนเนาะ
นั่งกับเชือกขักกันยัง